เอาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาพบกับหมอเหยินผ่าตัดทั่วไทยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็เคสเดิม เพราะว่ามันก็มีอยู่เคสเดิมครับ ผ่าตัดหัวใจของคุณ Bob ชาวไร่นี่เอง อืม ก็ไม่ไหวนะ คลิปที่แล้วก็เสียงเบาๆหน่อย คราวนี้ก็เสียงก้อง โอ้ ตายเลยขอก็ขอประทานโทษด้วยครับเพื่อทำด้วยใจครับ แต่ว่าสถานที่มันไม่อำนวยก็ขอประทานโทษนิดนึง อ่า เอาเลย เรา เราไม่ต้องพูดมาก เราเล่นกันเลย สวัสดีจ้า พี่ล็อกเกอร์เกียนทีวี วันนี้พี่จะมาช่วยเจ้าอีกหนึ่งรอบนะชาว Bob นะชาว Bob ชาวไร่เอ้ย เล่นบนรถมันเป็นอะไรที่ fail มากครับ คลิปก่อนนี่แบบรั่วครับเถื่อน อ่ะ คราวนี้มันเริ่มโยกเราก็เริ่มใจหายแล้วครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ถ้าจะเล่นแบบเป็น step เราต้องจับของอะไรที่ไม่สำคัญออกไป ออกไป โอเค แล้วไงต่อ มา เออ นั่นแหละครับ ไอของที่มันจะทำ damage ได้ก็ไปหมดละ อืม ไป แก้วไป นี่แหละ สิ่งที่เราจะใช้คือค้อนนะครับ เอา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 เฮ้ยเจ้าอืมมา เราเริ่มเถื่อนกันอีกแล้ว มา พี่จะเป็น Hammer Store out อะไรวะนะกูไปตอกหน้า Bob กูได้ไง ไปแล้วถูเลยละ ขี้เกียจตอกแล้วครับ มันไม่ได้เลยครับ เฮ้ยเจ้าเด้อหนึ่งนะสองแน่แน่แน่ฟาดว่าวมันนี้อี part ที่แล้วอีกแล้ว อืม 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 เน้นมันต้องหนักหน่วงและรุนแรงหนึ่งโอ้ย ตายกูตายงานเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่จะมันไม่ง่ายเลยครับ ที่จะช่วย Bob ตอนนี้ โอ้ย ตายตายตายเฮ้ยอย่าให้หัวใจไปนะมึง อืม อืมอืมกูไม่ไหวละ เดี๋ยวเอาสว่านกันสว่านอยู่ไหน เอา เดี๋ยวเก็บหัวใจกันเฮ้ยจุ๊บอ้าว นาฬิกา อะไรของมึงเนี่ยนาฬิกา เอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยวกูโยนหัวใจทิ้งมึงจะรู้สึก Bob เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ปิดปิดปิดโอเค เจ้าต้องอยู่ในน้ำเหมือนพระอบอะครับ รู้จักพระอบไหมครับ เขาเป็นพี่ของพระแอบอะครับ โอ้ย สว่านเอา เอานี่โขกแม่งเลย โขกได้ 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 เอา อืม เอาเปิดพอดี บ๊ายบาย ไปละ ยังไงต่อ ค้อนดีกว่า ค้อนเจ้าเดิม หยิบกันไกล โอเค รถ เอา อืม อืม เอามา เราจะไม่เฟลเหมือนคราวที่แล้วครับ เราต้องค่อย ค่อยทำแบบเป็น step อืม อือเจาะเจาะเฮ้ยเจาะไม่เจาะเจาะไม่เจาะเจาะเจาะอื้อหือมันเป็นความมั่วจริงๆนะครับ ต้องค่อยๆครับ เดี๋ยว Bob จะเจ็บ เอ้ยโอเคได้ละอุ้ยเลือดเหลือเลือดเหลือพันเดียวเองอะพันห้าแล้วอะ โอ้ยไม่ได้ละรีรอรีรอไม่ได้แล้วรีรอไม่ได้แล้วรีรอไม่ได้แล้วถึงออกมาเร็วเลยเร็วๆเลย อ้าวปอดกูไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อไม่ให้การเสียเปรียบมันต้องไปสองข้าง บายบายกันไกลกันไกล ไกลไกล โอ้ยกูซุนหากันไกลแล้วตอนนี้ เฮ้ยกันไกล โอ้ยอุ้ยเอาโดนไฟดูดเย็ดที่อุ้ยโดนไฟดูดแม่ง อ๋อโอ้โหสลับซัฟเฟิลเลยอุ้ยแม่ง โดนไฟดูด เอาแล้วมันเป็นการสลับเอาโดนไฟดูดแล้วทำไงเนี่ยโอ้ยมือสั่นมือสั่น อ้าวหายละโดนไฟดูดเคสนี้ไม่เคยเจอนะครับ
มีเหรอ
โดนไฟดูดดูดิพอเราหันซ้ายมันจะไปขวาหันขวาไปซ้ายนะครับ เอาแล้วไฟดูดกู เย็ดดี โอ้ยไม่ไหวแล้วเอาเอา มือละมันเป็นอ๋อทำไงให้หายดีวะ เอา ไฟดูด อ๋อไฟเอา บังคับมั่วเลยครับไม่ไหวละ ขอ restart มา รถมึงไม่จำเป็นมึงไม่ต้องขี่ก็ได้นะ เอา โอ้ยเบื่ออีผ้านี้จริงๆมา เริ่มเริ่มกันเลย โอ้โหพอเปิดออกมาไอ้นี่ก็มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาค้อน เอา เอาสับโดดเย็ด
แล้วไปยังไงนะ
ดี
ฮะ
สับโดด
ไปยังไง
แบ่งงานนะครับเราก็ต้องตอบไปเรื่อยๆหมอเหยินบอกให้ทำเช่นนี้เอา ค้อนบินเลยเอ้ยแบงไปแบงไป อืออือเดี๋ยวกูลูดแม่งแล้วมึงจะรู้สึกว่านรกมีจริง Bob เอ้ย นี่เอาแล้วละเอาแล้วละจัดการบรรเลงเพลงล็อกอ๋อ ล็อกกูล็อกกูล็อกมึงไม่เข้าใจหรอกว่ากูล็อกอ่ะ Bob Bob มาถูกที่แล้ว มาผ่าตัดกับหมอเหยินไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะเย้ อ่ะเริ่มมาต่อเลยอุ้ยสับโดดสับโดดกูจับ ทำไม่ทัน มึงคนขับรถกูบอกตรงมึงลงมาต่อยกูดีกว่ามามามา
เอ้ยคนหนอนขึ้นไปไงวะน่ะ อ๋อกระโดดขึ้นไปนี่หว่า
มา มาโอเคเลือดหยุดไหล
แล้วหลอดสตัวนะอ๋อ
มานิ่งไปเราไม่ใช้แล้ว
สกิลมีแล้วมีนั่น
โอเคมันมีโดนไฟช็อตตรงนี้ใช่ไหมไม่เอาละ กันไกลกันไกล เล็งกันไกลกันเอ้ยตรงนี้เปิดพอดีตรงนี้เปิดพอดีเอ้า มึงอย่าเพิ่งปิดดิวะ
กดเลยกดเลยแพ้แล้วไอ้นี่
คราวหน้ามึงก็เปิดเอ้ยเปิดแล้วไม่เอาละไม่เอาละ เอากันไกลกัน รอกันไกลก่อนโอ๊ยไม่เอาเสียวโดนเข็มดูดอยู่ เฮ้ยโอ้โห มึงทำอะไรมึงเกรงใจ Bob กูมั่งดิ เอาสับโดดสับโดด จับกันไกลกันไกลเอ้ยคัตเตอร์มีดโอเคได้แล้วหนึ่งเอาปอดกูยังไม่ได้เอาออกเลย กูก็หลอนวะ ขอโทษครับหมอเหยินผิดพลาดไปแล้ว มาเอาเฮ้ยหยิบตัดไม่ได้วะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไป ไป พวกมึงปอดบวม เดี๋ยวค่อยไปเก็บเดี๋ยวค่อยไปเก็บเย้เดี๋ยวค่อยไปเก็บเดี๋ยวค่อยไปเก็บ เอาไงดีครับ ชิปะเออนั่นแน่ เฮ้ยมึงทำอะไรมึงสงสาร Bob กูบ้างดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกไป โอ้ Bob กูว่ากูไม่รอดอะ Bob อะ ตัดโอเคตัดได้แล้วต่อไป ต่อไป เฮ้ยจะเฮ้ยจะ เอ้ยเอ้ยแม่นมากกู เอ้ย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 โอ้มันมันตัดไม่โดนนะครับ มึงเอ้ยเอ้ยเฮียเศษแก้ว ไอ้ห่านเนี่ย มันไม่เอ้ยมันไม่โดนอ่ะ ต้องวางใหม่เซตมือใหม่โอเคมา เราจริงจังมากเลยตอนนี้ หมอเหยินจริงจังแล้วนะ โอ้ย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 ปาดเนื้อคนไข้เล่นนะ แม่มันไม่โดนอ่ะทำไงโอ้โห อีน่ะจะจะจะนั่นน่ะแน่ นี่คือรายการล็อกเกอร์ทรมานคนไข้นะครับทุย เอ้ย เอาค้อนบิน
มันใหม่ฮะ
เอาไงดีวะ
มันใหม่ฮะ
เอานี้ดีกว่า เราจะพาทุกท่านรู้จักเครื่องมือใหม่ๆของทางการแพทย์ มานี่ประตูอย่าเพิ่งปิดรอข้าก่อนเอาอุ๊ยโอ้โหแตกใส่หน้าบ๊อบโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยดิโอ้ยเอาเฮ้ยหัวใจขาดแล้วเว้ยเอาเอาเอาแก้วเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาเฮ้ยออกมาเอาแก้วแม่กระตัดมัวเออขอบคุณมาก มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยเลือดเลือดเลือด
โอ้ยเลือดเลือดเลือดลืมดูเลือด ลืมดูเลือดเลยมึงเอ้ยลืมดูเลือดเลย เลือดเฮียแม่งเฮียแม่ง เอา จบจบละ จบละ เข็มไม่ได้ครับเออเอาหายเอ้ยหายเฉยเลยวิเฮ้ยเฮ้ยเย็ดดิ เอาแล้ว เฮ้ยจับให้โดนดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข็มมีแค่เอื้อมอุ้ยได้แล้ว
ขอสตันขอสตัน
ได้แล้วได้แล้วโอเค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 พระเจ้าช่วย
สตันดีๆกว่านี้
พระเจ้าช่วย
ขอสตันนะตัวหนึ่ง
เราก็ต้อง
นั่นนั่นนะ
อีกหนึ่งเข็มนะครับ เออยังไงดี กรรไกรกูอยู่ไหน กรรไกรเอ้ย
เอาเอาอะไรมาเล่นเอาอะไรก็เล่นเอาสตัน
กรรไกรอยู่ตรงเอ้ยนี่นี่เอานี่ก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ ตัดตรงไหนวะ หัวเลือดเหลือสี่ร้อยแม่งต้องค่อยๆเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องเล็ง
โอ้เอาสตันที่แบบตรงตัวหน่อยได้ไหมเนี่ย
กูว่า Bob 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 แล้วมันให้ตัดตรงไหนครับ เฮ้ยตัดได้แล้วโอ้โหอย่างไวเลยมึงโอ้โหต้องต้องรีบทำแข่งกับเวลาฉะนั้น Bob หายแน่นอน เฮ้ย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 อ่อนใจมึงจะรีบปิวไปไหนเฮ้ยกูจะเอามึงออกก่อน โอ้เหลือเหลือสามเลยเฮ้ยสับโดดเฮ้ยหัวใจ
สับโดด
อุ้ยกูพูดไม่ทันละพูดไม่ทันละตอนนี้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  ตอนนี้ตอนนี้เอาหัวใจทำไม่โดนเย็ดดี เย็ดดี โอเคใส่ผ่านไหมผ่านไหม อีเหี้ยไม่ผ่านอีกที่ผ่านแล้วมันต้องเอาอันเก่าออกก่อนโอ้โอ้ตาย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 ไม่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  Bob กู Bob กู Bob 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 เฮ้ยออกแล้วออกแล้วเอาผ่านแล้วกูจะไปเอาออกทำไม Bob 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 กูเฮ้ยเราต้องใจเย็นครับ ใจเย็นเราค่อยๆจับ ใจเย็นใจเย็นเลือดเหลือตั้งร้อยหนึ่ง เลือดเหลือตั้งร้อยหนึ่งใจเย็น ใจเย็น Bob ใจเย็น ใจเย็นไว้กูเย็นไม่ไหวแล้ว
บอกให้เอาสตันตรงตัวมา
กูเย็นไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วโอ้ยเฮีย immortal เลยมีหัวใจสองอันเจ็ดดี้เจ็ดดี้กูไม่ไหวแล้วเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ยไม่รอด อีกนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ได้ครับคลิปนี้เราต้องผ่านครับ แล้วโอเคมาเริ่มเริ่มมาต่อเลย เมื่อกี้พากไม่ทันครับบอกตรงว่าพากไม่ทัน แล้วสว่านมันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงสว่าน เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวสักครู่ครับขอขอรี restart เฮ้ยเหนื่อยใจจริง ผ่าตัดกับหมอเหยินไม่มีคำว่าตายครับเอาแล้วเมื่อกี้หมายความว่าอะไรวะหยิบ หยิบหยิบเอาเฮ้ยหยิบไม่ติดว่ะเฮ้ยเอาหยิบดี เอาเฮ้ย หยิบไม่ติดว่ะ
โอ้โหคลิปตัวเดียวยังแย่งกูอีกอ่ะ
ออกมาดิเอาอูสับโดดสับโดดไปไหนแล้ว อืมมึงเปิดพอดีมึงก็ไปเฮ้ย เออนั่นแหละ
ใช้ได้ออกเดมานานนะอย่าลืมนะ
เออโอเค มา โอ้ยไม่ออกครับผมก็ต้องใช้ค้อนแล้วครับ
ใจใจเย็นใจเย็น รีอยู่
ใช้ตามเดิม hammer อ๋อสว่านไปละ ถ้าก็ก็จะ อืมมันมันเป็นอะไรที่บังคับยากมาก ไม่ได้ครับคลิปนี้เราต้องผ่านครับ คลิปนี้เราไม่เราไม่ผ่านเรานอนไม่หลับครับ อืม อืมขอเข้าไปขอเข้าไปโยกเยิบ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 
อ๋อหัวแล้วหัวใจมึงกระเด็นออกมาข้างนอกแล้ว
เยิบ เยิบเยิบ เยิบเยิบเยิบไม่ได้ครับ
แบ่งกันคิวบ้างนะ
เราจะไม่ยอมแพ้โอ้โหโอ้โหตีแม่งทั่วเลย เยิบเยิบเยิบต้องตีหน่อยต้องตีต้องตี ต้องตี มันต้องเฮ้ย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 สวัสดีครับผมนายเคี้ยวหวยอ่ะไม่ใช่ละ กูก็พามพามข้ามไปทั่ว
รู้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 มา
ขอประทานโทษด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันรำคาญก็ปิดปิดไปใครรำคาญก็ปิดไปผมบอกตรงนี้เลย ใครรำคาญก็ปิดไปนะครับ ส่วนใครก็มีความเกรียนในใจก็ตามตามผมมาดูเลยครับ โอ้ลืมบอกไปตั้งแต่เริ่มรายการว่ารายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดีนะครับ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดีนะครับเพราะ ผมก็ไม่ใช่ผู้ร่างมากดีอะไรมากเอออย่าไปอย่าพามนอกเรื่อง อย่าพาแต่พามนอกเรื่องเร็วๆทำต่อตอนนี้ปอด ปอดอันนี้มันไม่ยอมออกออกแล้วออกแล้ว ไป สนใจมึงละกรรไกรทำไงดี เอาเฮ้ย อื้อหือกรรไกรมัน มัน มันเข้าไปถึงที่ เอ้า มันทะลุออกมาได้ไงวะ โอ้ย มือก็โค้งเคงโค้งเคง ถ้ามีสองมือนะมึง โอ้ย เปิดเองแก้ว เออเนี่ยต้องมันต้องดึงอันนี้ออกมา แล้วก็โยนทิ้งนะครับ อะไรมันสำคัญเราก็ต้องโยนทิ้งไป เออ มา ต่อ โอ้ยรู้สึกว่า
โอ้เจอเกมอย่างนี้ก็ซวยนาทีไม่ก็จริงแล้วแม่ง
รู้สึกว่า part นี้แม่ง พูดไวมากอะ
รออย่างเดียวเลยที่หาย
กลัวคนอื่นแย่งพูด ฮ่าฮ่า ต้องค่อยๆนะครับ เฮ้ย อะไร อะไร บ้านกูไม่กินไก่ ต้องเล็ง เล็งแล้วทิ่มเข้าไป สิกัดเลกาเหนือที่เจ็ดสิบ นี่ห้าสิบ โอเค ตัดได้ตั้งสองอันแล้ว ทำไงต่อ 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 อุ้ย เอา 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 เออ กูขอตัด เออ นะ มึงอยู่นิ่งๆสักครู่ มันต้องตัดตรงไหนก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นขาดแล้ว ขาดแล้ว มันเล็งแม่งไปครับ มันก็ไม่ขาดเลยอะ โอ้ อุ้ย อุ้ย ได้แล้ว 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 โอ้โห แต่เลือดแม่ง ไวมากอะ เฮ้ย อยู่ไหน เข็ม เข็ม ไม่ต้องรีบครับ หมอเหยินรักทุกคน หมอเหยินผ่าตัดทั่วไทย ผ่าตัดทั่วไทยไปกับหมอเหยิน เออ เออ โอเค หยุดไหลเรียบร้อย แล้วหัวใจกูอะ เออ นั่นแหละ จบละ หัวใจกู เฮ้ย เฮ้ย จับ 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 เฮ้ย โอเค โอ้โห มันเป็นอะไรที่ยากมากครับ มึงน่าจะมีแบบว่ากล่องแบบ safe lock อะไรประมาณนี้นะ เอาใส่เข้าไป โอเค เราผ่านแล้วครับ อ่ะ รอเล่น โอเค หยิบมันออกมา เนี่ยนะครับ มันจะติดอยู่ตรงเนี้ยครับ มัน มัน เนื่องจากมันไม่ยอมหยิบออกมาครับ มันจะเหมือนตับ มันจะเหมือนตับที่ เอ้า
ช่วยด้วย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 ดวนดวนดวน
เอาบินออกมาทำไม โอ้ย โอ้ย ตาย ตายงานเนี้ยกูว่ากูว่าจุ้ง
เฮ้ยไม่มีใครช่วยน้ำใจอ่ะ
โอ้ พระเจ้าจุ้ง พระเจ้าจุ้ง มันทำไมหยิบยากอย่างนี้วะ เออ เอาไป ออกไป ตั้งสมาธิ เลือดเหลือตั้งพันเจ็ดไม่ต้องรีบ เลือดเหลือพันเจ็ดไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ Bob ไม่ Bob ไม่ไปไหน โอ้ย ทำไมมันหยิบยากอย่างนี้วะ ฮะ ฮะ ชักเดือดแล้วนะมึง เออ มันต้องปัดตรงนี้ เออนะออกไป โอเค มา เราผ่านละ โอเค เอายังยังยัง โอ้ย เอ้ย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 อื้อหือเฮ้ย อ้าว ไม่ผ่านนะครับ เอาเฮ้ย ผ่านดิ เอามันต้องทำอะไรอีกอะ เฮ้ย อ้าว ผ่านเลย <laughs> เฮ้ย ล็อก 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 เป็นไงล่ะโห มันเป็นความเกรียนส่วนบุคคลครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชม เป็นไงล่ะโห โคตรล็อกเลยมึง เฮ้ย ในที่สุดก็ผ่านไปได้ด้วยดี แม่ โปรเจกต์ต่อไป ผ่าตัด
ไม่ยืนบัง
ตับเหมือนเดิม โอเคก็ เอ้ย เด็ด ขอนอกเรื่องแป๊บนึง ขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะ เนื่องจากได้แผ่นดิสอันใหม่ขึ้นมา เราก็อยากลองใส่ดูนะครับ เราก็จะได้ดูไปพร้อมกันเลย เออ อะไรเนี่ย กูไม่ได้เลือกโหมดนี้ โอเค incomplete แปลว่ายังไม่ผ่านนะครับ เหมือนเกือบจะผ่าน อีกโทรศัพท์นี่กัน เอาเอาเอาเดี๋ยว ของเงือบแป๊บ ไปกูไม่ฟัง บ้านมีกินไก่มาโทรสั่งแก๊ส บ้านกูขายไก่ เอ้ย ใส่เข้าไป โอเค ใส่ได้แล้วมันคืออะไร อ๋อ green reduce blood flow side effect อะไรฮะเชส strong โอ้โห you know slinging โอ้ blue blood flow do not ask me on the wonder โอ้โห มันมันยุ่งยากมากครับ โอเค ก็ see you again คลิปหน้านะครับ เจอกันแล้วนะบุ๊บบุ๊บ